โครงการฝึกอบรมส่งเสริมและพัฒนาอาชีพให้กับกลุ่มเครือข่ายอาชีพขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ กิจกรรมการจักสานโตกหวายเทียม ภายใต้โครงการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพเพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนให้กลุ่มเครือข่ายอาชีพต่างๆในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สาม วัน โดยเมื่อวันจันทร์ที่ สิบสาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ หอประชุมเทศบาลตำบลตรอน อำเภอตรอน จังหวัดอุตรดิตถ์ นายชัยศิริ สุภรักษ์จินดา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ มอบหมายให้นายชริต ธนวัฒน์ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นประธานเปิดโครงการฝึกอบรมส่งเสริมและพัฒนาอาชีพให้กับกลุ่มเครือข่ายอาชีพขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ กิจกรรมการจักสานโตกหวายเทียม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ แขกผู้มีเกียรติร่วมพิธีเปิดเป็นจำนวนมาก องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ มีความมุ่งหวังการพัฒนาด้านการส่งเสริมอาชีพ การลงทุน พาณิชยกรรม และการท่องเที่ยว ให้กลุ่มเครือข่ายอาชีพขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ การส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีในการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้า การทำช่องทางการเผยแพร่และจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของวิสาหกิจชุมชน อีกทั้งยังเป็นการสืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นให้กับคนรุ่นใหม่ จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะช่วยอนุรักษ์และสร้างเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่นให้มีการสืบทอด สามารถสร้างงานและแก้ไขปัญหาการว่างงาน สร้างรายได้ให้กับครอบครัวและชุมชน เคียงคู่ไปกับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ โดยอาศัยต้นทุนทางปัญญาเป็นพื้นฐานสำคัญ อีกทั้งเกิดการรวมกลุ่มทำกิจกรรม สร้างเครือข่ายแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการประกอบอาชีพของกลุ่มเครือข่ายกลุ่มจักสานและอาหารผลไม้ อำเภอตรอน และประชาชนในพื้นที่อำเภอตรอน ยกระดับพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดียิ่งขึ้น และที่สำคัญที่สุด คือการสร้างพลังสร้างสรรค์หรือซอฟต์พาวเวอร์ ซึ่งจะนำไปสู่การส่งออกสินค้าเชิงวัฒนธรรมของกลุ่มเครือข่ายอีกด้วย
ค่ะ ชื่อวิไลจิ๋วอยู่นะคะ อ่าได้มาฝึกอบรม อ่าทำอาชีพทำอ่าสานขันโตกจาก งบของ อบจค่ะขอบคุณนายกอบจมากนะคะที่เสนอโครงการดีๆมาให้ชาวบ้านได้ทำนะคะ มันมีประโยชน์มากเลย เราได้ใช้ประโยชน์คือทางที่เทศบาลตอนเนี้ยจะมีงานไหลแพไฟอยู่แล้วใช่ไหมคะทุกปี ทุกปีเราก็จะมีการประกวดอาหาร เราต้องใช้ขันโตกนี่แหละในการจัดแต่งวางรูปแบบอาหาร
อ่าสวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิทยาสังบัวแก้วนะคะ ก็ดีใจมากเลยค่ะที่ได้มาเข้าร่วมโครงการในวันนี้นะคะ มีวิทยากรจากทีมงานจากชุมชน แล้วก็จากทีมงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ ได้มาให้ความรู้กับพวกเราในวันนี้นะคะ ก็ อยากให้ ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ มีโครงการดีๆ ลงมาชุมชนของเราอีกหลาย ๆ ครั้งเลยค่ะ เพื่อที่จะได้สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนเพิ่มมากขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ อนงแก่งอินนะคะ ก็เป็นสมาชิกของกลุ่มจักสานที่ เทศบาลตอนนี้นะคะ ก็ วันนี้รู้สึกดีใจนะคะ ที่ได้มาอบรม ในเรื่องของการสานโตกนะคะ เพราะว่าประโยชน์ที่เราใช้เนี่ยมากมายเลยในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะ ก็ต้องขอ ขอบพระคุณนะคะ ทางอบจนะคะ ที่ได้ให้งบประมาณมาสนับสนุนพวกเรานะคะ ได้ฝึกอบรมได้นำ โตกอันนี้ไปใช้ประโยชน์ในชุมชน แล้วก็อีกประการหนึ่งก็เป็นความรู้ที่เราจะสืบทอดไปสู่ลูกหลานของเรานะคะ ในในรุ่นต่อไปนะคะ ก็ขอบคุณค่ะ